กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านนะวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาไปวางท่อครับก็เลยมาเปลี่ยนตัวละครนะตอนแรกมันเป็นพี่หล่อใช่ไหมเดี๋ยวเป็นพี่จีนครับผม <coughs> เปลี่ยนเป็นพี่จีนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมา ก็อันนี้เป็นพี่จีนนะคุณผู้ชมมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าได้หรอวะ เอาชื่อเดิมดิไม่สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้หรอ กลายเป็นพี่จีนครับคุณผู้ชมครับพี่จีนใส่หมวกกันใส่หมวกซานตาคลอสครับผม <laughs> ผมก็เลยมาเปลี่ยนนะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผมดีไหมเอาแบบนี้ดีไหม เอาหมวก อันนี้เป็นหมวกของที่ไอ้นั่น โอเค แว่นตาอันนี้แหละแว่นตาสีเหลืองนี่แหละดีแล้ว หูฟังไม่ต้องใส่หรอกไอ้บ้าจะใส่ทำไมอะหมวกอันนี้ดีแล้วสีเปลี่ยนได้เหรอสีอันนี้สีเสื้อนะครับคุณผู้ชม สีเสื้อเอาสีแดงนั่นแหละถูกแล้วนะครับผม อ๋อสีหมวกเปลี่ยนได้เหรอสีแบบแจ๊ดๆเหรอสีเหลืองอะไรเงี้ยโอ้โห มีแค่เหลืองอย่างนี้ล่ะ โอ้เขียวงั้นเหรอ สีแดงนี่ซันคอสก็ต้องสีแดงดิเนาะ ไปคุณผู้ชมนี่แหละ ไปเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยมีแค่นี้เองเหรอ กลับ กลายเป็นพี่หนวดละมันสามารถสร้างได้อีกแผนที่หนึ่งเอาไว้เป็นแมปใหม่มา DLC ใหม่มาก็ค่อยสร้างแล้วกันเนาะ อันนี้ตามจริงมันก็สร้างได้อีกนะเห็นไหมสร้างได้เพิ่มอีกนะแมปนี้สร้างได้แบบว่า อีกประเทศหนึ่งอะนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมกลับมาแบบนี้เพื่อที่จะไปวางท่อสระเราแล้วกันนะ เดี๋ยวจะไปวางท่อสระเราเฮ้ยโหลดเร็วๆหน่อยดิพี่ เหมือนเข้าเกมครั้งแรกนะอุ้ยโอ้โห จากพี่หลอกกลายเป็นพี่จีนนะผม <laughs> พี่จีน มันเหมือนคนจีนโอ้ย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 มึงปีนเลยเหรอโอ้ โห ปีนต่อหน้าต่อตาเขาเลยอ่ะ ก็คืองานนี้เป็นงานสุดท้ายนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะกลับไป เอา305อยู่ไหนวะ305ไปวางท่อแล้วกันนะอยู่นี่เลยหรือเปล่า305มันก็อยู่หน้างานนั่นไม่ใช่หรอ ใช่ปะ305ก็อยู่ตรงนี้ไง JCB ก็อยู่ว่ะ เดี๋ยวเอา JCB ลงไป305ก็อยู่นี่ JCB ก็อยู่นี่เดี๋ยวเอามาวางท่อแล้วกันนะไปคุณผู้ชม นะครับผม งานนี้เสร็จตั้งนานแล้วนะครับ เดี๋ยวเอา JCB ออกมานะเพราะว่าผมจะเอา305ขุด เฮ้ยไม่ได้ดิ ไม่ได้ เอา305ขุดเอา JCB วางท่อมันถึงจะถูก แต่ตอนนี้เราไปเอาท่อมาก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเอา JCB วางท่อเนาะแล้วก็เอา305ขุดแล้วกันนะคุณผู้ชม <coughs> เราจะเอานี้ออกมาเพราะว่าผมจะไปเอาท่อนะครับ เลท่อหล่อเถเอ้ยหล่อเท่ครับผม ผมจะไปเอาท่อแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปซื้อท่อกันนะคุณผู้ชมครับ เฮ้ยอันนี้มันได้ปะเนี่ยตามจริง ประเทศนี้เราก็ทำเสร็จหมดแล้วครับสำหรับงาน หลักเนาะ ก็ติ๊กถูกหมดแล้วนะครับผมเนี่ยติ๊กถูกหมดแล้ว DLC ก็ ยังไม่ทำนะไปทำประเทศนู้นนะครับซึ่งแบบเนี้ยมันไม่มีอะไรอัปเดตเลยนะครับ งานเงินมันไม่อัปเดตให้เราเลยครับผมคุณผู้ชมมีแต่กังหันลม งานนี้คือไฮไลท์คือกังหันลมเนาะประเทศนี้เนาะ แต่งานมันไม่อัปเดตเลยครับ มันโผล่ที่ไหนวะโอ้โหไปโอ้โหผมซื้อไปโผล่เมืองบน <coughs> เพื่ออะไรเนี่ยไปโผล่เมืองบนเพื่ออะไรเนี่ย โอเคครับผมเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ ไหนล่ะ ปลดล็อกอ๋อนี่ไง เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปเอาท่อนะครับท่อไม่ใหญ่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะไปวางท่อให้เขา รถขุดก็อยู่หน้างานนั่นแหละนะครับผม คือไม่ได้วางท่อเลยนี่ จอดรถทิ้งไว้แล้วก็หนีเลยครับผม เดี๋ยวไปดูท่อตรงนี้ก่อนแล้วกันนะมีท่อขายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไปคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ามีท่อขายหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ไปดูก่อนแล้วกันนะครับ เปิดนะครับเปิดหน่อย มันจ้าซะเหลือเกิน แบบนี้มันก็สวยนะแต่ว่ามันผมว่ามันมืดไปหน่อย แดดมันไม่ค่อยแรงเหมือนแบบนั้นนะแบบนั้นคือแดดแรงจ๋าเลยนะผม แดดแบบมันจ้าซะเหลือเกินเลยอะแต่ว่าประเทศนี้คือข้อดี <coughs> ก็คือจะมีรางรถไฟด้วยนะครับ แต่ว่าแมปนู้นไม่มีรางรถไฟนะมีแต่รางรถไฟล้างนะครับ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย มีแต่รางรถไฟล้างนะครับผม แต่แมปนี้แบบมีรถไฟวิ่งจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเลยหลักกัน เดี๋ยวเรามาซื้อท่อเนาะคุณผู้ชมนะมาดูกันว่าจะมีท่อแบบ เอาแบบเล็กๆก็พอนะครับผมเอาแบบเล็กๆก็พอ ไหนดูเด ก็มีให้เลือกไปอันนี้เล็กสุดว่ะ อันนี้ก็ได้นะแต่ว่ามีเล็กกว่านี้ป่ะแบบยาวๆเล็กๆอ่ะไม่มีครับคุณผู้ชมครับอันนี้ถือว่าใหญ่นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าอันนี้เล็กแต่สั้นนะครับโอ้โหงั้นเอาตัวนี้มาเลยละกันเนาะคุณผู้ชมนะสักมันใช้กี่ท่อนอ่ะ ผมว่าเราต้องขุดก่อนว่ะ เนาะเราต้องไปขุดก่อนนะเราถึงจะรู้เนาะอันนี้ผมล่อมาเลยครับคุณผู้ชมครับเว้ยบินบินบิน เข้ามาแม่งเกมบั๊กอีกโอ้ โห ไป เดี๋ยวเราไปขุดก่อนนะเดี๋ยวเอาตัวซานี่ขุดแล้วก็ JCB วางนะครับ นี่ครับผม ซานี่ขุด JCB วางครับผม ไปครับป้าเดี๋ยววางท่อกันนะครับผมวางท่อกัน วางท่อกันวางท่อกันน่าจะวางตรงนี้โอ้ยมันไม่ต้องขุดหรอกนี่ มันวางแล้วนี่ มันไม่ต้องขุดเลยเนี่ย โอ้ผมทำไว้ให้แบบว่าให้วางเลยเนี่ย ทำไว้ให้วางเลยนะเนี่ย <laughs> ทำไว้ให้วางท่อเลยเนี่ยคุณผู้ชมมัน คือมันแทบไม่ต้องขุดเลยเนี่ยโอ้ตายแล้วเรา มาทำไมกันครับเนี่ย ฮะ <coughs> มันได้ไม่ต้องขุดเลยเนี่ยโอ้โหประมาณ2 3 5ท่อน3 4ท่อนน่าจะได้มั้ง แต่ว่าเราเอามา4ท่อนก่อนแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะ ผมเอามา4ท่อนก่อนแล้วกันเนาะ ปึ๊บนี่ค่อยๆเล็งครับเอามา4ท่อนก่อนแล้วกัน ค่อยๆเล็งค่อยๆเล็ง ประมาณนี้ เดี๋ยวเอามา4ท่อนก่อนละกันนะผม นี่ครับ กลับมาที่สระเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อท่อเนาะคุณผู้ชมนะ <coughs> ผมจะไปซื้อท่อนะครับ เราก็จะกลับมาท่ออันนี้เป็นนอกรอบล้วนๆนะไม่มีภารกิจนะคุณผู้ชม นอกรอบล้วนๆครับวิดีโอนี้ ประมาณสัก4ท่อน ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยมาเอาอีกเอาจะเป็นท่อนี้ท่อเล็ก1 2 3 4เอาขึ้นรถให้อ๋อ นี่ เรียบร้อยแค่นั้นเอง อุ้ยมันได้เหรอวะ คุณดูว่าพอปะ คุณดูว่ามันพอปะน่าจะพอแหละมั้งปะเดี๋ยวไปเลยนะครับผม วิดีโอหน้าค่อยวางแล้วกันนะวิดีโอนี้ย้ายไปนะครับผม ไป ไปครับไป ไกลหรือเปล่าครับเนี่ย ไปไปไปเลยไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า ไปครับป้าไปลูกพี่ป้า งานไม่อัปเดตครับคุณผู้ชมมันงานแบบนี้มันไม่ค่อยเยอะเราไปเล่นแบบนู้นกันดีกว่า <coughs> มีเยอะดีภาพสวยด้วยนะครับ มา อันนี้มีไฟเขียวทำไมวะเนี่ย ไปไปไป ใส่เจ๊ตัวทัวนั่นไงว่าแล้ว ไปไปไป โว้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 ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ไปเลยครับไปเลยไปเลย ไปครับป้า ไปเลยครับไปเลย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 ไปกันเลยไปกันเลยไปกัน เลย ไปกันเลย โอเคครับคนดูครับจะปิดวิดีโอไว้เพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเราข้ามตรงนี้ไปแล้วก็ถึงหน้างานเราแล้วนะครับผม ต้องข้ามสะพานด้วยนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะ <coughs> คุณผู้ชม รถชนครับโอ้โห สภาพรถชนสวัสดีครับ